ของโครงงานนี้ค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตำบลบางแขมของเราก็ได้เกิดภาวะโรคไข้เลือดออกระบาดอย่างหนัก ซึ่งมีผู้ป่วยจำนวนมากถึง ยี่สิบเจ็ด ราย และหนึ่งในจำนวนนั้นเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสอง ของโรงเรียนวัดลาดปลาเค้าที่ต้องเสียชีวิตลงอย่างกะทันหัน ซึ่งทำให้พ่อแม่ ญาติพี่น้อง และพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ในโรงเรียนวัดลาดปลาเค้า เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ไปสำรวจที่บ้านของน้องที่เสียชีวิต พบว่ามีเศษภาชนะที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายมากมาย ในบริเวณบ้านและชุมชนรอบๆบ้านที่ไม่ได้กำจัดตามวิธีการที่เจ้าหน้าที่ได้รณรงค์ตลอดมานั่นเองค่ะ ดังนั้นกลุ่มของข้าพเจ้าจึงมีความ